ปัญหาเรื่องผิวเนี่ยไหม้แดดง่ายมาก คือมันจะเป็นแบบสี two-tone อย่างเห็นได้ชัดอะค่ะ หลังจากที่แปมเนี่ยลองทาน pichlook ไปนะคะ แล้วพอผ่านไป 14 วันแปมรู้สึกว่าผิวตัวเองเนี่ยใสขึ้น แล้วก็ดีขึ้น ตรงที่เป็นแบบ two-tone นะคะมันแบบมันจางลงไปแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยอะ
ผิวเสียมาก คือแบบเป็นท่อนๆ เป็นม้าลายแบบนี้เลย พอแบบลองทานไปสัก 3 วันก็แบบผิวนุ่มอ่ะ แล้วพอแบบสัก 5 วัน มันดูแบบขาวขึ้นน่ะ พอทานไปสักประมาณ 10 วันเนี่ย มันสม่ำเสมอขึ้นจริง ๆนะคะ ไอ้ที่มันเป็นม้าลายม้าลายเนี่ยมันดูจางลง พอ 20 วันปุ๊บ โอ้โหทุกคนม้าลายคือหายไปเลยจากกลับเข้าป่าไปเลยนะคะ คือสม่ำเสมอมากแล้วตอนนี้ทานมาทั้งหมด 30 วันคือเดือนหนึ่งพอดีแล้วนะคะขาวกว่าเดิมอีกจ้า ตอนนี้คือสะท้อนแสงแบบปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
ผิว two-tone ค่ะ เป็นรอยขั้นแขนเสื้อเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มทานมานะคะ 3-4 วันแรกรู้สึกเลยนะคะว่าผิวเนียนขึ้นมาก พอหนูทานครบ 14 วันนะคะ ผิวที่เป็น two-tone นะคะ เสมอกันค่ะ เนียนเป็นผิวเดียวกันเลยค่ะ